สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้เรามารีวิวรถไถรุ่น L3408 นะครับ รถขนาด 34 แรง 2 เพลา คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้านะฮะ แล้วก็ ผานบุกเบิกตาช้างนะครับ รถมีเก็บสีส้มนะฮะ สีเทา ยางหน้าหลังเป็นยางติดรถมานะครับ ก็สภาพสวยครับยาง ด้านท้าย มีเก็บสีเทานะครับ สีล้อซ้ายขวามีเปลี่ยนแน่นอน ฝาไฮมีเปิดนะครับ ห้องโดยสารเบาะหนังหุ้มใหม่นะครับ สติกเกอร์ต่างๆก็ยังอยู่ครบถ้วนดีครับ 34 เป็นรถที่มีอายุงานนะครับ จะไม่ให้เก็บสีจะไม่ให้ทำอะไรเลยนี่เป็นไปไม่ได้ ลูกค้าไม่ซื้อก็ต้องปรับสภาพภายนอกนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับคันนี้สตาร์ทติดง่ายไม่ต้องเผาหัว ระบบบังคับเลี้ยวซ้ายขวาน้ำหนักปกตินะครับ ระบบเกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ เฟืองท้าย ไม่หอนนะครับ มีดังบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่สภาพโอเคในระดับของ 34 นะครับ ไปคาดหวังเทียบเท่ากับรถปีใหม่ๆ เป็นไปไม่ได้นะครับ คันนี้ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ เบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณมากครับ